สวัสดีครับนานา วันนี้มาบ่อนาโย่งครับ วันนี้จะมาลงปลาอันนี้คันแรก500 โลนะครับ อันนี้ก็เมื่อวานจะลงตั้งเมื่อวานที่ฝนตกหนัก รถมันเข้าไม่ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวจะลงชุดแรกนะครับ
เดี๋ยวไอ้
ไซส์สวยนะครับ
กองป้า
รอบนี้ปล่อยแบบซอฟต์หน่อยครับทำรางลงเพื่อปลาจะได้ไม่ช้ำ เดี๋ยวจำนวนตัวเดี๋ยวผมจะแจ้งลงไปในเพจอีกทีนะครับ นายโยงนะครับนายโยงจับ รางอยู่ครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับชุดแรกแน่นๆกันไปเลยแน่นๆบึกๆล็อตนี้ โห นี่นึกว่าเล่นไวกิ้งนะ ไซส์สวยครับไซส์สวย ไปหนึ่งถังนะครับ ไซส์สวยนะครับนายโยง
สวยครับ
สีน้ำ สภาพปลาสภาพอากาศดีครับวันนี้โดยรวม ถังสองครับ เอาแล้วครับ โอ้ อ้วนๆทุกตัวเลยนะ ไปกันแบบไวกิ้งเลย
ยก
โอเค ปลาไม่ช้ำแน่นอนครับ ลงครับเตรียมปล่อยนะครับ
ล่างก่อน ลงไปล่างก่อน จับไปก่อน เอาดันไว้นะ
ถังสามครับโอ้โห แน่นมากครับแน่นมากแน่นมาก ฟิตทุกตัว ไหลใหญ่จริงนะ 4ครับผม ครับ4นะครับ โห สายสวยจริงครับ ไม่มีหงายนะ
ไม่มีหงายไม่มีหงายปลายออกเลย
ปล่อยแบบนี้เนียนเลย 25มาแล้วครับ
มาตัวเข้มปักเลย
อ้วนจริงครับ นะครับโหไซส์สวยจริง5ผ่านไปครับ